Refinery West exit sealed. Lockdown in place.
เอาเลยครับก็สวัสดีด้วยนะครับทุกท่านนะฮะท่านรับชม BlackCat Gamer นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มาพบกับ game Alien ปะทะ Predator กันต่อนะครับในโหมดของมนุษย์นะฮะ โอ้โหเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไง อุ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหเดี๋ยวดิ เฮ้ยอะไรนี่มัน Predator นี่หว่า เราสามารถจับพิกัดมันได้ ตรง
Reading me, rookie? I thought I'd lost you back there. I'm riding shotgun in the Typhoon.
เราต้องควร ดูเรดาร์ของเรา ไว้นะครับ
I can't get a lock on your location. This jungle's dense, but we'll find you.
ดูไว้ให้ดีนะครับ กดอันนี้
Get to a transmitter tower.
อ๋อได้แล้วเลือดเต็มเหรอ
Power it up and stay nearby. We'll zero in on that.
มาเต็มหาย ตอนนี้ เอาแพ้ไป โอ้โหมืดมาก เอาแพ้ไป มีกระสุน ปืนกระสุนเต็มเหรอ มีอะไรไหม ไม่มีนะ เราไปตามพิกัดของเรานะครับก็คือเราจะไปทางข้างบนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวสิ
Get some of this, you jungle Xeno bastard!
เหมือนได้ยินเสียงของ Predator เลยอะ อะไรวะเนี่ย ไป ทางไหน
Spit at me, will you?
ไปทางไหนอะ เดี๋ยวบอกนะว่าเราต้องไปทำประตู ต้องลงล่างครับ โอ้โหลงทางนี้ก็ลงไม่ได้ โอ้พระเจ้าพระเจ้าเหา โอเค มา เดินทางไปเรื่อยครับ โอ้แม่สาวน้อย ไม่มีนะไม่มีอะไร นะจุดๆนี้ พาไปได้ด้วยดี บอกเลย ข้างบนไม่มีอะไรเช็คเรียบร้อยนี่ไงเพื่อนเรา ปืนอะไรวะ เอาเวน เดี๋ยว โอ้โห ปืนนี้แรงจริง ยอมรับ มันเก็บได้แค่นี้เหรอ อ๋อเราเก็บแทนปืนอื่นได้ ปืนไฟเลยนะเฮ้ย แล้วปืนพกอ่ะ ไม่ได้ครับต้องใช้ปืนอื่นแทนโอ้แต่เรายอมทิ้งปืนไฟนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่ทราบนะว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่า ใส่รหัส checkpoint ปลดล็อกเรียบร้อย
West exit open.
แล้วเพื่อนกูตายได้ยังไง อะไรของมึงวะเนี่ยไปโดนไฟเหรอ ไปโดนลวดไฟฟ้าแน่เลยตายห่าเลย โอ้ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ ค่อนข้างลำบากครับ ประตูเปิดแล้ว เฮ้ย ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหนี่ไง นั่นไงมันเดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห สองตัวเลยเหรอ โอ้แม่สาวน้อย จัดการมันดิเดี๋ยวนะ โอเค ตรงไหนอีกตรงไหนอีกมาสิ อย่าแอบดิเฮ้ย มันอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ไงนี่ไง มาสิชิบหายอย่าหลบอย่าหลบอย่าหนี อย่าหนีอย่าหนี ปืนแรงมากอะ สองทีตายอะ ทีเดียวก็ตายครับแต่คือว่าเมื่อกี้ผมยิงไปสองนัด เราต้องตรงไปใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ใช่หรือ เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะ กูจะเป็น Predator แต่คงจะไม่ใช่นะครับ โอ้ย รู้สึกลำบากใจยังไงไม่รู้วิ่งฝั่งนี้ ล้อริมไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีอะไรอยู่บนนี้เราต้องไปข้างบนครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องหาทางก่อนตอนนี้ ผมจะหาทางตรงไหนดี อ๋อเราเดินขึ้นข้างบนนี้ได้ครับแต่ หาอะไรก่อนหาอะไรก่อนหาของ เลือดเราเต็มอยู่นะครับ ยังไง ผมเดินหาของอยู่ในเรื่องนี้ไง ได้แล้ว หนึ่งชิ้น มันเป็น achievement นะครับก็คือถ้าใครเคยเล่นมาแล้วหรือ อะไรอย่างนี้มันก็ทุกคนก็คงจะเก็บกันไปแล้วนะครับแต่คือผมยังไม่เคยเล่นไง เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เฮ้ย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  ด้านข้างด้านข้างนั่นไงนั่นไงนั่นไง ทีเดียวตายโอ้โห ปืนนี้แรงมาก แล้วนี่อะไรวะเนี่ย มา checkpoint ตรงนี้แทนนะครับ ผมเหมือนเราต้องเดินขึ้นทางนี้ใช่ไหมเยี่ยม โอ้โหดูดิ ถ้าผมเอาปืนไอ้นี่มานะ ยิง ยิงก่อนยิงก่อน เข้าไปนี่เราอาจจะเลี่ยงได้ ถ้าปืนไฟมานี่ปืนไฟเผาได้เลยนะ แต่เสียดายดิมีปืนอย่างนั้นปืนมันแรงกว่าสไนอ่ะ ยิงสกัดไปเรื่อยครับโอ้โห ยังไง มันออกมาแล้วออกมาแล้วโอเค ยิงฆ่าได้แล้วเว้ยเดี๋ยวนะ อย่าออกมานะเว้ย โอเคกำจัดได้ทีนั้นโอเคเยี่ยมมาก มีอีกไหม ยังมีอีกเหรอ โอ้ตายแล้วต้องมายิงสกัดเยอะแยะอะไรขนาดนี้ จะมีโอ้โหอย่างเยอะ ออกมาแล้วชิบหายแล้วกู เข้าไปใกล้มันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมันจะออกมา ตายแล้ว โอ้โหเยอะมากอ่ะโอ้โหดูดิ ไอ้ที่ไม่หุบนี่มันออกไปแล้วมั้งใช่ปะหรือมันยังอยู่ก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้อันที่หุบเนี่ยมันเพิ่งจะออกมา แต่ผมยิงไว้เพื่อความปลอดภัยของผมดีกว่า โยนแพ้ไปได้ไหมวะเผาอะไรเงี้ย โอ้ เยอะเว้ย ถึงละโอ้โหกว่าจะถึงได้โคตรลำบาก จะขอดูรอบๆก่อนนะครับรอบๆบรรยากาศ มีของไหมอะไรอย่างนี้ ไม่น่าจะมีนะ มีของอยู่ชิ้นหนึ่งไอ้เราเข้ามาแมงหลังเนี่ย เฮ้ย โอเคเกือบติดบั๊กเดี๋ยวนะเจอของละ นี่เป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้โอเค เข้าประจำจุด ใส่รหัส โอเคนี่คือแสดงว่าเราต้องรอนะครับแน่นอน จังหวะนี้ต้องรอ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อไอตัวเล็กเหรอ เราต้องอยู่ใกล้ๆเหรอ โอเค เรียบร้อย ใช้ได้แล้ว
Got a signal. Triangulating your position now.
This is the Typhoon. Signal received.
ตอนนี้ ระบบเริ่มออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Moving to your location.
We'll be flying over your position in 5, 4, 3, 2. Look up, rookie.
โอเค
Time to hitch that ride home.
Shit!
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
We are taking fire! We are taking fire!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Can't see the shooter.
มีอะไรเกิดขึ้น
Do the fucking firing down there!
เสียงอะไรวะ โอ้โห อ๋อเครื่องบิน
We're hit! We're
เครื่องบินของอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางนู้นเหรอ ลงล่างเหรอใช่เหรอ ไปทางนู้นทางนู้นครับทางนู้น ไปไหนก็ไม่รู้นะเมื่อกี้มันยิงอะไรตกลงมาก็ไม่รู้ เนี่ย เช็ค นี่ก็เป็นปืนนะครับโอเค กระสุนดันเต็มเดี๋ยวนะ นี่ก็ปืนกระสุนอะไรก็ไม่รู้ โอเค ระบบทำงานอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเราต้องเปิดหลายๆที่นะ เฮ้ยอะไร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 โหแลกกันไปทีนึง โอ้เยอะมากเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวเลยมึง โอ้ยตายแล้วกู กดอะไรวะกด F กด H แดกก่อน ตาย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 โอ้โห ตรงไหนอีกข้างหลังโอ้ย ตรงไหนอีก ข้างหน้า อีกหนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยยา ทำไม โหปืนนี้ดีมากอะถ้ายิงแม่นนี่คือ ได้แน่นอน โอ้ยตายแล้วตายแล้วกู อะไรวะเนี่ยที่นี่มันบ้าบออะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ได้ มาสิมาสิ เฮ้อ โอ้โหดูเลือดผมดิ ล่อแร่มากแต่ยังได้อยู่นะมันยังไม่เท่าไหร่
Private?
โอเคเปิดไฟฉายไปด้วยดีกว่า
Private,
นะ
you don't know me, but I have a proposal for you. If you help me, I will get you to your friends.
ที่นี่มัน ที่ไหนวะเนี่ย
My name is Katya.
ที่เคยมานะครับ
I
แต่ละที่มันคือว่าเราเคยมากันแล้วนะฮะ
the designated administrator for this colony.
โอ้โห
It is imperative that I retrieve the data contained within the main building up ahead.
เราต้องเข้าไป ข้างในใช่ไหม แต่ก่อนเข้า ผมขอเดินเล่นก่อน
I need you to find the power node and use it to bring the servers in the control building back online.
ได้ไหม เผื่อมีของอะไรเงี้ย นี่อะไรเนี่ย ปืน ข้างในนี้มีของไหม โอ้โห เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เจอแต่ปืนว่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย เอาชักมันออกมาทำไมวะ
Take the power node to the control building.
เดี๋ยวนะ
I've marked it on your map.
ผมชักมันออกมาทำไม เดี๋ยว มึงเอาออกไปไกลๆต้นตีนเลย ผมชักออกมาได้แสดงว่าต้องไปใส่อะไรสักที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะผมขอเดินดู
Please, take the power node inside the control building.
กูดู ของก่อนชิบหายใจเย็นๆดิเพื่อน โอเคไม่มีนะครับไม่มีแถบนี้ไม่มี เคลียร์แถบนี้ก็เคลียร์ แถบนี้ก็เคลียร์ อ๋อนี่มันลูกซอง
I'm sorry. I would like to help you find your friends,
ลูกซอง ผมไม่ค่อยอยาก ใช้เท่าไหร่นะผมไม่ค่อยถนัด
but you must follow my instructions first.
เอาขึ้นมาหยิบขึ้นมา วิ่งไม่ได้อีก เอาไปใส่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อมันมีสองที่นะครับโอเคแต่เราสงสัยเราต้องเอาไปใส่ข้างในนะครับ ใส่ข้างในสองที่ ใช่หรือไม่ ที่เดียวแหละครับไม่ต้องใส่สองที่หรอก
Thank you, Private. The building has power.
โอเค ระบบ ก็เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่ง
Move upstairs and bring the network online.
ประตูออนไลน์แล้ว รอเข้าไปดูครับหวังว่าข้างบนจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไร อะไร อะไรของลือ เรามาเคลียร์ตรงนี้ครับ แต่เก็บของก่อนดีกว่านะครับเผื่อจะเจออะไรอย่างนี้อีก ไม่ไหวนะผมขี้เกียจสู้อีกแล้วโอเค ไป เปิดระบบ ตอกแตกตอกแตกกดไปปึ๊บ โอ้โหโอ้โหยิงไม่ได้ลืมตกใจอ้าว เฮ้ย พลังนี้มัน Predator ชิบหาย
Establishing the connection. I am connected. Thank you. I have accessed the files I need.
แสดงว่าเป็น ฉากที่ Predator กำลังจะเข้า
This is it.
มา
The doors are now opening.
นะครับ โอ้โห เอาแล้ว Predator กำลังจะเข้ามา โอ้ตายแล้วกูได้สู้กับ Predator อย่างแน่นอน โอ้โหออกไปข้างนอกด้วย อุ้ยนั่นไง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 
Please,
นั่นไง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 
get out of there, Private.
Predator เหรอจะเก็บให้ เดี๋ยวไหนข้างหลังข้างหลังเหรอ
I do not know what that creature is. Please leave.
ด้านข้างเหรอ ตรงไหนละ Predator ออกมาสิออกมาประจันหน้า
It's gone.
กัน
But be careful. I need you.
อ้าว โถ่เอ้ยไม่ได้สู้ เลย
The data you have given me, it concerns Carl
มันคงไม่มาทางหลังเรานะผมก็เสียวมันเหมือน
Bishop Weyland, one of the directors of the Weyland-Yutani Corporation.
กัน นั่นรูอะไรวะเนี่ย
Mr. Weyland has always had a secret agenda here.
โอ้โหเล่น
It was only recently that I learned of its true extent.
โหมดมนุษย์ นี่คือลำบากตรงนี้นี่เอง เพิ่งจะรู้
There is movement ahead.
มีอะไร ปืน
I will allow you to concentrate. Please, stay safe.
โอ้โหแล้วมาเดินอยู่ในช่องในป่าเนี่ยนะ แล้วมาโดนตีมาจากไหนเนี่ย เก็บของก่อน โอ้โห มีอะไรอีกไหม โอ้โห มันเกิดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยที่เนี่ย โอเคออกก่อนออกก่อน ต้องตรงไปอีกเหรอ โหแล้วดนตรียังไม่หยุดเลย ดนตรีมันทำให้จิตใจของเราระทึกนะครับ โอ้โห โอ้แม่สาวน้อยแล้วมีพวกเราตายแถวนี้อีกคนนึงอีกโอ้โห อุ้ยนั่นไง เสียงอะไร อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน โอ้โธเอเลี่ยนมึง โผล่มาไม่บอกไม่กล่าวกูเลยเดี๋ยวนะ ขอตั้งหลักก่อน มาสิ โผล่มา อย่าคิดจะล็อกกำแพงมาสิ ไอ้กระจอก เดี๋ยวนะ มันพ่นของได้ชิบหาย ซูมเลยอ๋อซูมได้อ๋อซูมแล้วจะเป็นพลังงานแบบนี้นี่เองอ๋อเพิ่งจะรู้ โอเคครับเพิ่งจะรู้ ถ้าเราซูมมันสามารถจับความร้อนพลังงานของ ศัตรูได้นะครับอ๋อโอเค ต้องเจออีกแน่เลยว่ะไม่อยากเจอแล้วอ่ะ นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปฏิกิริยาแบบนี้มันคุ้นๆ อุ้ยเวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายแล้วกูตายแล้วกู ชิบหายชิบหาย ชิบหายยิงยากเว้ย โอ้โหแล้วเดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหน โผล่ตัวออกมาซะ โอ้โหมันอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง มองค่อนข้างลำบากอยู่ครับโอเคแล้วมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ตายตายตาย บนหัวเรานะฮะ ยังไงนั่นไงมึง headshot เลยจังหวะนี้ มีตรงไหนอีกไหม พอเถอะ <laughs> เขาไม่ไหวแล้วตัวเอง เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง Predator เลยว่ะรู้สึกแปลกๆนะครับตอนนี้ นั่นไง ตรงไหนวะเนี่ยนี่ข้างล่าง เดี๋ยวนะ ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ ขึ้นมา เว้ยไอ้ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ นี่โดนแล้วโอเคเยี่ยม ตรงไหนอีกตรงไหนตัวหนึ่งครับ ไปไหนแล้ววะ นี่ไง เวนไอ้โดนทีเดียวเองเดี๋ยวนะ นี่อีกทีนึงก็ตายแล้วอุ้ย เราก็รับ damage มันเหมือนกัน ปืนนี้แรงดีครับแต่ <laughs> ต้องแบบประหยัดกระสุนกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวทำไมไม่กด E โอเค เพื่อนมีปืนให้ใช้ไหม โอ้โหแล้วดูดิขาคงขาขาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน มึงจะยิงกูเลยเหรอ เฮ้ยกูเพื่อนมึงนะเว้ย เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย
That was a combat android.
อะไรของมันวะ เนี่ย
They are illegal. This is typical of Kari.
ชิบหาย
Forever twisting the rules.
โอ้ตาย กูต้องมาโดนหุ่นไอเวนนี่ฆ่าเหรอ เข้าไปไงอะ อ๋อก็ลืม เราต้องลืมกดสวิตช์โอ้ย ไฟรหัสเยี่ยมยอดใช้ได้ไหม
There are more ahead. Aim for the limbs. Their bodies are more heavily armored.
โอ้เพลงแม่งเดี๋ยวอ๋อไอพวกนี้ไม่ใช่พวกเราใช่ไหม มันมีพวกเป็นหุ่นยนต์มาด้วยครับโอเค โอ้ยตายตายเอ้ยแล้วผมโอ้กดผิดไปกดกินของเสียดายของ ไอ้หัวขาดยังยิงได้เหรอ มึงเวอร์เกินไปละ มึงจะเก่งเกินไปแล้วชิบหาย มึงถูกป้อนข้อมูลมายังไงเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยตายตายแล้วกู เอ้า โอ้โหลืมไปว่า ปืนไอ้นี่มันเล็งไม่ได้
There are more ahead. Aim for the limbs.
ผมได้ไปกดยิง
Their bodies are more heavily armored.
โอ้ตายแล้วแม่มึง นี่ไง นี่ไง โอ้ตายมันไม่ตายเว้ย อุ้ยมันฆ่ายากแน่นอนเลย ผมว่ามันฆ่ายากว่ะเดี๋ยวนะ ปืนธรรมดานี่แหละจะค่อยฆ่าไม่ค่อยได้ฮะ ลูกซองนี่ว่าอุ้ยตายละติดสนามแม่เหล็กมัน เดี๋ยว โอ้ยตายแล้วกู อุ้ยแย่แล้วกูติดสนามแม่เหล็ก ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนพวกมัน โหดกันจังวะ
The tunnel has collapsed. We have suffered greatly from seismic activity in this area.
อุ้ยตายละโดน ระเบิดอีก
Look for a way past the debris.
ยังมีไหม แสดงว่าผมต้องมาสู้กับพวกคนพวกนี้แน่นอน ไปทางนี้เหรอ โอ้ยโอ้โหโดดลงมาขาจะหัก โอ้ยงงมากโอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเนื้อเรื่องตอนนี้ก็โดนไป <laughs> เดินไป 82% นะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะอีกไม่นานก็คงจะจบกันแล้วนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย